เพชรยนต์สวัสดีค่ะอยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะที่ปรึกษาด้านการขายค่ะวันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะจ๊ะจ๋าก็มีรถมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะคะวันนี้จ๊ะจ๋าขอนำเสนอนะคะเป็นรถครอบครัวนะรถ เอส ยู วี อ่าของแบรนด์ Toyota กันนะคะก็คือ Toyota Fortuner นั่นเองนะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะทั้งล็อตเลยนะเรารับเข้ามาให้ลูกค้าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังตามหาแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่ายังหารถไม่ได้นะคะก็ให้มาดูที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยวันนี้จ๊ะจ๋าจะรีวิวนะเป็นรวมมิตรไปเลยว่ามีคันไหนบ้างทะเบียนไหนบ้างราคาเท่าไหร่กันบ้างไม่เท่าไหร่กันบ้างเนาะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะรีวิวเป็นคันไปอ่ะนะสำหรับคันแรกเลยนะคะรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner นะอ่าทะเบียนนะคันนี้อยู่ห้ากไก่ทอเท่าสองเจ็ดสองเก้าคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะในเล่มนะเป็นสีบรอนเงินนะคะหรือเราเรียกสีเทานะแต่ในเล่มเป็นสีบรอนเงินนะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะสำหรับไมล์วิ่งนะคะรถปี สองพันสิบหก คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะสำหรับทะเบียนคันนี้ห้ากไก่ทอเท่าสองเจ็ดสองเก้าอ่ะคันต่อไปค่ะก็จะเป็นของ นะปี สองพันสิบหก เหมือนกันนะราคาจะต่างกันนิดหน่อยนะราคาจะต่างกันนิดหน่อยก็แล้วแต่เข็มไมล์แล้วกันเนาะคันนี้ราคาเท่ากันค่ะ แปดแสนแปดหมื่น นะคะ ห้าพัน บาทนะเป็นปี สองพันสิบหก ทะเบียนนะในหมวดห้าไก่เท่าเช่นกันนะห้าไก่เท่าหนึ่งสองหนึ่งสี่อันนี้ก็ราคาเท่ากันกับคันแรกเลยเนาะส่วนรายละเอียดรอบคันนะคะก็ดูสวยดูเดิมสภาพใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นยางนะยางก็ได้ยางมาเป็นยาง Bridgestone นะล้อใหม่ๆเลยนะคะขอบสิบแปดแม็กอัลลอยสี two-tone นะคะเป็นสีเงินเมทัลลิกตัดกับสีรมดำนะ อ่าส่วนไมล์คันนี้นะคะไมล์คันนี้อยู่ที่ อ่าอยู่ที่หนึ่งแสน สี่หมื่นเช่นกันค่ะคันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นเช่นกันนะไมล์เท่ากันกับคันแรกเลยแล้วก็มาคันถัดมานะคะก็ทะเบียนห้าไก่เท่าเช่นกันค่ะทะเบียนนี้ก็สองสองเก้าสี่นะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ก็เลือกทะเบียนถ้าชอบก็เลือกทะเบียนจิ้มมาเลยคันไหนนะจะจ๋ารีวิวเป็นรวมมิตรไปเลยแต่ถ้าลูกค้าดูแล้วบอกว่าชอบทะเบียนนี้รีวิวนะให้รายละเอียดดูให้อีกรอบนึงหน่อยก็ request เข้ามาในคอมเมนต์หรือว่าโทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะรีวิวเป็นคลิป YouTube เป็นรายคันให้ดูนะคะสำหรับรายละเอียดอื่นๆแต่อันนี้ก็คือจ๋าให้ดูคร่าวๆแล้วก็รีวิวให้ดูรวมมิตรไปก่อนนะอ่ะมาดูส่วนของคันนี้เป็นปีสิบหกเช่นกันนะเป็นปีสิบหกเช่นกันแต่คันนี้ราคาก็อยู่เท่ากันเหมือนกันราคาอยู่ที่แปดแปดห้านะไมล์วิ่งแสนสี่นะคะเท่ากันเท่ากันเลยนะทะเบียนห้าไก่เท่าแต่ทะเบียนนี่สองสอง เก้าสี่ ใครชอบเลขไหนนะเลขไหนถูกชะตาก็จิ้มมาได้เลย ราคาอยู่ที่แปดแปดห้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็ม หรือสนใจอยากซื้อสดก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ เบอร์จ๊ะจ๋านะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะอ่ะมาต่อด้วยทะเบียนคันนี้นะอ่ะคันนี้นะคันนี้มีหั่นราคานะคะคันนี้มีหั่นราคาค่ะนะสำหรับห้าไก่เท่าหนึ่งสี่หกสี่ทะเบียนคันนี้สวยมากเลยนะอ่ะคันนี้เป็นปีสองพันสิบหกเช่นกันนะคะลูกค้านะเป็นปีสองพันสิบหกคันนี้หั่นราคานะจากแปดเจ็ดเก้าเหลือแปดหกเก้านะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะหั่นราคามาเลยคันนี้นะเหลือแปดหกเก้านะลดมา หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้คันนี้นะคะไมล์วิ่งจะอยู่ที่นะไมล์วิ่งจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะคันนี้นะใครชอบสนใจก็สะกิดกันเข้ามาได้เลยนะคันต่อไปเลยนะก็เป็นปีสองพันสิบหกเหมือนกันหมวดหมวดก่อยเท่าสองสองเจ็ดสองนะคะคันนี้ คันนี้ก็เป็นปีสองพันสิบหกเหมือนกันค่ะลูกค้านะคันนี้จะอยู่ที่แปดหกเก้านะ ไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นะคะอันนี้ก็รายละเอียดรอบคันหรือยังไงลูกค้าก็สามารถคอมเมนต์นะมาใต้คลิปหรือโทรเข้ามาถามได้เลย นะว่าจะให้จ๊ะจ๋ารีวิวเต็มคันเป็นคันไหนก็ request กันเข้ามาส่วนรายละเอียดเรื่องจัดไฟแนนซ์ไม่มีเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ นะแต่ขอให้รายได้ให้เป็นสองเท่าของค่างวดแต่ถ้ารายได้ไม่ถึงก็ขอมีคนร่วมรายได้แค่นั้นเองนะไม่ยุ่งยากนะคะ อ่ะมาดูส่วนของคันนี้นะคะคันนี้จะเป็นสีนะสีเทาดำนะสวยมากๆเลยคันนี้นะคะเสือสีสีคล้ายๆสีควันบุหรี่นะคันนี้นะเป็นปีสองพัน สิบเจ็ดนะคะปีนี้ปีสองพันสิบเจ็ดไมล์วิ่งแสนสี่นะราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะลูกค้าคันนี้สวยมาก ทำความสะอาดง่ายนะคะคันนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะคะด้านหลังกันนะคะจ๊ะจ๋าก็ได้บอกรายละเอียดคร่าวๆไปแล้วนะคะว่าราคาแต่ละคันอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้มาดูสภาพเดิมๆด้านหลังกันนะคะ อันนี้จะเป็นทะเบียนหกกไก่พพานสามหนึ่งห้าห้านะคะ อ่าอันนี้คือด้านหลังนะคะ สต็อกรถ เอส ยู วี ของเรานะคะเยอะมากลูกค้าเพราะว่าอันนี้เป็นแค่รถที่เพิ่งชงเสร็จนะแล้วก็มาตั้งโชว์ให้ลูกค้าได้ดูส่วนรถที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานก็มีอีกเช่นกันค่ะแต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดแต่เราเอาไปเก็บไว้อยู่ที่โกดังสามนะรอล้างรอทำความสะอาดแล้วก็มาตั้งโชว์ให้ลูกค้าได้ดูกันอย่างเต็มตาแน่นอนอันนี้คือนะโกดังรถ เอส ยู วี ของเรา ได้เยอะมากให้ลูกค้าได้เลือกชมได้เลือกว่าชอบทะเบียนไหนนะหมวดไหน ถูกชะตากับเลขไหนนะลูกค้าก็สามารถนะ มาเลือกเป็นเจ้าของได้เลย สำหรับวันนี้นะคะมาถึงท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะติดตามช่องของจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ